ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะผมก็จะพาไปลง raid กันนะครับ ก็เป็น raid ที่มีชื่อว่า Sun Raid นะครับ ก็จะพาไปเก็บต่างหูของทันจิโร่กันนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะเอาเซตนี้ไปเล่นเลยนะครับ ก็เป็นเซตของไอเซนนะครับ ก็หลายคนนะครับเอามิคาสะไป แต่ว่าไม่สามารถอัพไอเซนตันได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ผมก็จะเอามิคาสะไปเลยนะ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นมิคาสะนะครับ เอาไปเพื่อรับเงินนะครับ 15% ตัวต่อไปก็จะเป็นไอเซนนะครับ เลเวล 175 นะครับ ใส่ออฟลุงไว้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแอตตานะครับ เลเวล 175 นะครับ ใส่ออฟไฟไว้ ตัวต่อไปก็จะเป็นไอนะครับ เลเวล 175 นะครับ ใส่ออฟระยะ 40 ไว้ ใครไม่มีออฟระยะ 40 เนี่ยก็ใส่ 30 ได้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสปีดวากอนนะครับ เลเวล 175 นะครับ ใส่ออฟลดเงิน 15% ไว้ โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอเค Sun Raid นะครับ โอเค สตาร์ท โอเคครับ เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะวางสปีดวากอนก่อนเลยนะครับ โอเค สปีดวากอนผมจะวางตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เลือกเป็น normal นะครับ แล้วก็เปิด auto skip ไปด้วยนะ ช่วงแรกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอนะครับ ขึ้น wave นะ โอเคครับ ขึ้น wave ที่ 1 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพสปีดวากอนนะครับ 1 ขั้นนะครับผม ก่อนขึ้น wave ที่ 2 นะ มันจะมีเงินเด้งขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวรออัพได้เลย โอเค ก็กดคูณ 2 ได้นะครับ โอเค ก็รออัพได้เลยนะครับ โอเค อัพไปเลยนะครับ ขึ้น wave ที่ 2 นะครับ ก็อัพสปีดวากอนครับ 1 ขั้น แล้วก็เดี๋ยวจะอัพอีก 1 ขั้นนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่ 3 นะ ก็ ปรับเป็นคูณ 1 ได้เลยนะครับ โอเค ช่วงแรกนะครับ แนะนำให้กดเป็นคูณ 2 กับคูณ 1 นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากดคูณ 3 เนี่ย มอนเขาจะเดินเร็วเกินนะครับ โอเค โอเค wave ที่ 3 นะก็วางแอตตาเลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็นโคเซนนะครับ ตีตัวใกล้สุดนะครับ แล้วก็ทำการปิด auto skip นะครับ โอเค เราก็จะวางแอตตาเพิ่มนะครับ อีก 2 ตัวนะครับ พอเราวางแอตตาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็คูณ 2 คูณ 3 ได้เลยนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ปรับเป็นโคเซนนะ โอเค ก็กดคูณ 3 ได้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอเงินนะครับ รอเงินเราจะ วางแอตตานะครับ เพิ่ม อีก 1 ตัวนะ โอเค เราก็วางแอตตาเลยนะครับ ก็ปรับเป็นโคเซนนะครับ ตีตัวใกล้สุดนะครับ โอเค แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็อัพ speed บล็อกก้อนนะครับ อัพไปเลยนะครับผม1ขั้น2ขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอเงินนะ3ขั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรออัพอีก1ขั้นนะครับ โอเค ก็ปรับเป็นคูณ2ก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมอนชุดนี้ตายนะครับ เขาก็จะ next wave นะ โอเค โอเค อัพไปเลยนะครับ4ขั้น โอเค พอขึ้น wave ที่4นะครับ ก็อัพ speed ก่อนครับ1ขั้น2ขั้นนะครับ แล้วก็ทำการวางไอนะครับ วางไอได้เลยนะครับ แล้วก็ buff เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอนะ เราก็จะอัพไอด้วยนะครับ1ขั้นนะครับ โอเค แล้วก็ทำการ next wave ได้เลยนะครับ โอเค wave ที่5นะครับ ก็อัพ speed ก่อนครับ1ขั้นนะครับผม2ขั้นนะครับ แล้วก็อัพไอนะครับ1ขั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ เราจะอัพไออีก1ขั้นนะครับ โอเค อัพเลยนะครับ1ขั้น แล้วก็ next wave ได้เลย wave ที่6นะครับ ก็อัพ speed ก่อนครับ1ขั้น2ขั้นนะครับ แล้วก็อัพไอนะครับ1ขั้นนะผม2ขั้นนะครับ เราจะอัพไออีก1ขั้นนะ ก็เดี๋ยวรอนะครับ โอเค ก็ next wave เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะอัพไอเลยนะ โอเค อัพไปนะครับ1ขั้นเนาะ ก่อนขึ้น wave ที่7นะครับ wave ที่7ก็อัพ speed ก่อนครับ1ขั้น2ขั้นนะครับ แล้วก็เราก็วางไอเซนได้เลยนะครับ โอเค ผมจะวางไอเซนตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ next wave ได้เลยนะครับ wave ที่8นะครับ เราจะอัพไอเซนนะผม โอเค ขั้น max story นะครับ โอเคเนาะ โอเค แล้วก็ wave ที่8นะครับ เราก็จะมาอัพ speed ก่อนต่อนะครับ โอเค ก็กดคูณ3ได้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอนะครับ ให้เขาช่วยเคลียร์มอนสักหน่อยหนึ่ง รออัพ speed ก่อนนะครับ โอเค ก็อัพได้เลยนะครับ โอเค อัพ Speed Wagon เสร็จแล้วนะครับ ก็ next wave ได้เลยนะครับ wave ที่ 9 นะครับ ก็อัพ Speed Wagon เหมือนเดิมครับ 1 ขั้นนะครับผม แล้วก็มาลงให้กับไอนะครับ 1 ขั้น 2 ขั้นนะครับ แล้วก็ทำการวางแอตตานะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอให้แอตตานะครับ เคลียร์ตัวแอร์ก่อนนะครับ ผมก็จะ ขายแอตตานะครับ ข้างหลังเนาะ มาวางข้างหน้านะครับ โอเค เคลียร์เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ ขายแอตตานะครับ ข้างหลังเนาะ มา วางข้างหน้าเลยนะครับ วางให้ครบ 8 ตัวเลยนะครับ 6 ตัว 7 ตัว 8 ตัวนะครับ โอเค ก็ next wave ได้เลยนะครับ wave ที่ 10 นะครับ ก็อัพ Speed Wagon นะครับ 1 ขั้นนะครับผม แล้วก็มาลงต่อไปนะครับ 1 ขั้น 2 ขั้นนะครับ โอเค ก็ next wave ได้เลยนะครับ โอเค wave ที่ 11 นะครับ ก็อัพ Speed Wagon ครับ 1 ขั้นนะครับ แล้วก็มาลงกับ I 1 ขั้นนะครับ 2 ขั้น ก็รอ next wave ได้เลยนะครับ โอเค next wave ได้เลย wave ที่ 12 นะครับ ก็ อัพ Speed Wagon ครับ 1 ขั้น 2 ขั้นนะครับ โอเค ก็รอ next wave นะครับ next wave ได้เลยนะครับ wave ที่ 13 นะครับ ก็อัพ Speed Wagon ครับ 1 ขั้น 2 ขั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอ next wave นะครับ wave ที่ 13 Speed Wagon ก็ตันแล้วนะครับ โอเค ก็ next wave ไปเลย wave ที่ 14 นะครับ ก็ อัพไอเลยนะครับ 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 ขั้น 5 ขั้นนะครับ โอเค ก็เป็นขั้น Max Story พอดีนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะวางไอเซนเพิ่มนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยว next wave ได้เลยนะครับ โอเค ผมจะวางไอเซนเพิ่มนะครับ อัพขั้น Max Story นะครับ 2 ตัวก่อนนะ โอเค ก็วางเพิ่มก็ได้นะครับ วางไปก่อนนะครับผม 4 ตัวนะครับ ขั้น Max Story เนาะ โอเค ก็มีไอเซนนะครับผมขั้น Max Story นะครับ 4 ตัว แล้วก็ขั้นที่เราจะ อัพขั้น Max นะครับ 1 ตัวเนาะ ก็หลังจากนี้นะครับ ก็เปิด auto skip ได้เลยนะครับ โอเค ก็เปิด auto skip ไปเลยนะครับ แล้วก็ next wave ไปเลย ผมก็จะอัพไอเซนเลยนะครับ โอเค ขั้นที่จะอัพตันนะครับ ตัวที่จะอัพตันแล้วก็อัพไปเลย ก็หลังจากนี้นะครับ ก็คอย ย้อนเวลานะครับ ย้อนเวลาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตัววิ่งนะครับเขาจะวิ่งเร็วมาก ก็คอยย้อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอนะครับเว็บที่ 19 เนาะ ก็รออัพไอเซนได้เลย โอเค โอเค ก็อัพไอเซนตันได้เลยนะครับ อัพไอเซนตันได้1ตัวนะครับ แล้วก็มีไอเซน4ตัวนะครับขั้นแมกตอรี่ผมก็จะวางเพิ่มนะครับ วางไอเซนเพิ่มเนาะ โอเค อัพไปเลยนะผมขั้นแมกตอรี่นะครับ โอเค ก็คอยย้อนเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัววิ่งเขาอันตรายมากนะครับ ภัยพิบัติระดับ 5 เลยนะครับ ตัววิ่งนะ ห้ามประมาทนะครับ ก็สาเหตุที่ผมมาวางแอตตาตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมนะครับ ก็คือมอนทั้ง3ทางเนี่ยเขาจะต้องผ่านตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ผมก็เลยมาวางแอตตาตรงนี้นะครับ กระจุกไว้ โอเค ส่วนการเสกโคนก็รอก่อนนะครับ รอก่อนอย่าเพิ่งรีบเสกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสกผิดจังหวะเนี่ย ก็คือ บอสมันจะไม่ตายหมดนะครับ คือบอสเขาจะตายแค่2ตัวนะ เพราะว่าทางมันซับซ้อนนะครับ ก็รอก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็น โอเค ก็รอนะครับ รออย่างเดียวเลย รอบอสตัวไหนก็ได้ครับ เดินมาสักประมาณตรงไอเซนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็กด skill ได้เลยนะ โอเค ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ อีกหนึ่งตัวนะ ตัวไหนเอ่ย น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ โอเค ถ้าเขาเดินมาถึงไอเซนเมื่อไหร่นะครับ ก็กดได้เลย โอเค กดเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอนะครับ แตกหนึ่งนะครับ โอเค แตกสอง แตกสามนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นนะผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again.